คือจัดเต็มยิ่งกว่าการแจกคำถาม
ไคเทสึโคโรโมสเลเมเฮลเตเต
มานะคะไม่ถึง10 ล้านบาทเดา ให้นะคะ
เขาหนึ่งเทสึโคโนมา โคโนฮามารุ
Time in somewhere in the world.
Hiya.
ไม่เหมยสองเหรอ
สามพี่
What?
ฮ่าฮ่าเฮ้ยนี่มันออก quick play นี่หว่าไอ้สัตว์แม่นเลยเลือกตัวซ้ำได้วะ
เย็ด ความแม่นยำนี่มันอะไรกัน อ่ะโอเคจ้ะ
ซาเรีย เคนจิ มาสิ มาสิ
Someone call the Undertaker.
เหี้ย กลับมาเก็บเลือดหน่อยก็ไม่ได้
แฮปปี้นี่มันชื่อคุณนะเหมือนเคยเจออยู่
เออเราก็เคยเจออย่างพีที่ตอนนั้นบอกว่าเราเล่นแรงแล้วเราเจอเขาอยู่ในฝั่งเรา
แฮปปี้
แฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้นั่นแหละ
I am so happy cap along kim you feel
ชอบเรียนประเด็น อ่ะ
ข้างในมีซาเรีย
อากง happy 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 happy
สัตว์กำแพงน้ำแข็งสองอัน เอ้าโดน
เวอร์
เมอร์ซี่ยิงตาย โคตรดอก
ไอ้สัตว์
เฮียเหมยสามเหมยสี่ป่ะเดี๋ยวกูเล่นด้วย
What the hell is this?
มันเป็นระบบการเล่นที่
เจ๋งมาก Plastic Rain for about
Time to accelerate.
เฮีย กูโคตรงง เออ
Like shooting a
ฮีโร่ในคนบิน
I am so happy ครับมารอง give you feel Oh my god
คือแม่งโดนทีเดียว
อ๋อ
2-3 ตัวลุมยิง สิ่งที่เฮี้ยมาก เป็นการดูดยาโชว์ครับแล้วโอ้ยโอ้ย
I am so happy แค่ประลอง โอ้
โอ้โหมึงจะเยอะอะไรกันนะหนาแม็กกี้
Check this out.
อ๋อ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  มันแม่งนักกระโดด
ไอ้เหี้ยเยอะไปสัตว์
Oh, let's break it. Turn! You hear that? Party on the objective. Who's in? Ooh. Get back!
อีกแล้ว ไอสัตว์กูไม่ไหวแล้วนะ
อะไรวะ
กูไม่ไหวแล้วนะ มา
อาโกโก้
มา
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ฉีดอันนาฉีดให้ด้วย
Turn it up.
แต่หมด Quick play ยังคลายเครียดดี
Let's get you healed up.
ขอบคุณ Quick play ยังเครียดเลยพี่
อยู่ข้างในกันเต็มเลยจ้า
ตัวตายสัตว์โดนแบบว่าไงเหี้ย
<laughs> อันนะอันนะอันนะ
Oh, this is my jam.
ข้างในมีซาเลียข้างในมีซาเลีย
ไอ้สัตว์แหมมาขี่โดนกับกูบ้างรู้สึกไงล่ะหอย
เซเซอร์ใช่ไหม
เอ้ย โอ้ขอโทษ ตายไป ตายไป อย่าลาผม ตายไป ตายไปสัตว์ ตายไปสัตว์
อันนี้เป็นการคลายเครียดจากคลายเครียดไม่ใช่คลายเครียด คลายเครียดจากแรง
จากแรงใช่ คลายเครียดได้แบบ เครียดกว่าเดิม
มันจะเครียดกว่าเดิม คลายเครียดดิ
happy
น้อยเราก็ เล่นแล้วคะแนนไม่ลดนะเว้ย
เออใช่ ผมนี่นั่งเลย
มีคะแนน quick play วะคะแนน quick play ลด
We're gonna do great.
ไอสัตว์ เล่นกูดีนัก ฝึกมาคีซะหน่อยเอ้ย
ฝึกเลย
ไม่ยีโดนเองไอ้สัตว์ โดนไปน้องโดนไป
แฮปปี้ขวามือ
แฮปปี้ขวามือ
เอ็นวีเอ็นวี เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วกันจีกันจี
Up the tempo.
อาณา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 
Raising the volume. Nothing's gonna stop.
เอาหัวไป
กันจีตายแล้วกันจีตายแล้วกันจีตายแล้วเออตายแล้ว
แม่งเอาเลย
มันชุบมันมาชุบเลย
Oh, this is my jam. Is it hot in here or is it just me? Yeah, time to heal up.
จังไรจังไร
Raising the volume.
โอ้
ไม่เชี่ยกล้องอ่ะโดนระเบิดเข้าตัวตายใช่ไหม
ตายคู่เลยพี่ผมพุ่งไปฟันมันแล้วมันก็ระเบิดพอดี <laughs> เออ นี่เป็นการตายที่เยี่ยมมาก
You feel that?
กูว่าเดี๋ยวเกนจิมา
เกนจิสองตัวฝั่งนู้น เมื่อกี้แฮปปี้บอกกูโดนเกนจิเมื่อกี้ไปเอาไปไหนน่ะ
เปล่ากูผลักมันแล้วมันก็ลอยไป เฮ้ยเกนจิใน นี้
โอ้ยจังแรดว่ะ
You hear that? Push off. Let's up the tempo.
I will not fur FC พี่ไม้ค่ะ
โอ้ ที่โดนอะไรวะระเบิดจังแรดไอสัตว์ ฮัลโหลโฮ
Pump up the volume.
ดาก่อนบิคัมยู
เอ้ยล่วงโอ้ยเกือบล่วงโอ้
Check this out.
นี่แหละเขานั่งทำที่แหละเอ้า งงงงไอ้สายงง จีมาแล้ว ไม่ใครเอาตุ๊กตาเขามี
เกนจิทางเอ้ยเมอร์ซี่ทางขวา เราห้องทางซ้ายเราห้องทางซ้าย
แฮปปี้กินจีแล้ว
กูว่ากูกวนตีนมันจนมันมาเล็งกูแล้วแหละ กล้องตายหาไปแล้ว
โอ้ได้แค่ตัวเดียวเอง
Time to accelerate.
โอ้ตุ๊กตาเพิ่งได้แฮนตีเหรอ ถ้าได้แฮนตีกล้องจะได้ของเมื่อกี้
ตัวอะไร
ตาเล่นในนี่พี่
แฮปปี้ไอ้นั่นอ่ะ ดาบท้อง
กินอะไรอยู่ได้กู
You feel that?
ว่าดาว
Oh, let's break it down.
อยู่ไหนอยู่ไหน overtime เกนจิตายห่า
เอ้าปิงขึ้นมาแบบ ตอบ แล้วไม่เหลือสักอย่าง
เหลืออะไร
เอือ
เอาเดี๋ยว
ทำไมล่ะ
มิวตอนมิวกิ้งพี่เห็นไหมมิวตกบันไดเลย
ฮะ เอ้า
เย็ด โคตรเท่
กูทำอะไรวะกูลืมแล้วเนี่ย
ผักป่ะพี่ผักสองตัวป่ะ
ตัวเดียวมั้ง นั่งงานไปตัวเดียวแอนนา เยี่ยม
<laughs> เป็นการยิงอัดน้ำแข็ง
Unreal.
ใครไม่แช่แข็งเบอร์สี่กันไปสัตว์
ผมเองพี่ตอนนั้นนะ
อย่าแช่อัดมุมโคตรโหดร้าย
เห็นมันยิงไงเหมือนมันเล็งใครแล้วคนผมก็เลยเดินไปแช่มันเลย
เย้
โอ้ยเริ่มเย็นขึ้นมาหน่อย
นี่เย็นแล้วเหรอวะ
ยังไม่เย็นเลย
ไอเกมเมื่อกี้ผมว่าไม่ตึงเท่าไหร่
อ๋อ ที่อยากเย็นก็คือต้องเล่นต้องอีเหมยใช่ไหมมันถึงจะเย็น
<laughs>
จะได้เย็นสมชื่อ